วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอมาบอกถึง วิธีการรับซื้อขยะนะ ขยะที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพัดลม ตัวนี้ พัดลมแบบนี้ชั่งกิโลครับ ไม่ได้เรียกไม่ได้ซื้อเป็นตัวคือตัวหนึ่งก็จะประมาณ10 บาท15 บาทก็สุดแท้แล้วแต่ถ้าชั่งกิโลก็ ว่ากันไปราคาก็จะต่างกันเยอะครับ ลักษณะแบบไหนที่จะซื้อเป็นตัวนี่ครับด้านบน4ตัวพระเอกของสุดหล่อของเรา ถึงจะไม่มีฝาหน้าก็ซื้อเป็นตัวได้ครับ เพราะว่ามี ฐานมอเตอร์แล้วก็ใบพัด ต้องมีครบทั้ง3อย่างครับถึงจะสามารถซื้อเป็น1ตัวได้ ถ้ามาแบบนี้ ใบไฮครับก็ต้องชั่งกิโล ชั่งกิโลเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่ตาม วัสดุ ของพัดลมครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับพลาสติกหมดฮะตัวนี้ก็ต้องซื้อในราคาพลาสติก ขอบคุณมากครับ